ไมค์ ภัทรเดชเล่าอุทาหรณ์ชีวิตติดหญิงจนเกือบหมดอนาคตไมค์ ภัทรเดชเปิดใจเล่าเรื่องราวชีวิตแบบตรงไปตรงมาเดิมทีไมค์เป็นเด็กที่เติบโตจากครอบครัวคนจีนในจังหวัดขอนแก่นมีพี่น้องทั้งหมด4คนการเลี้ยงดูของครอบครัวไมค์เล่าว่าเป็นไปแบบขาวและดำแม่จะเป็นสีขาวของลูกเพราะค่อนข้างตามใจส่วนพ่อนั้นตรงกันข้ามจึงทำให้ลูกๆสนิทและพูดคุยกับแม่มากกว่าช่วงตอนเด็กผมยอมรับว่าค่อนข้างเป็นคนเอาแต่ใจผมไม่ใช่คนที่มีเงินที่สุดในห้องเรียนแต่พ่อแม่ให้ผมมากที่สุดมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเราเป็นเด็กเอาแต่ใจแต่ก็ยังมีข้อดีอยู่ว่าจะยังไงก็ช่างเรื่องเรียนห้ามเสียเรื่องเรียนต้องมาที่หนึ่งไม่ทิ้งการเรียนเรียนคือเรียนเล่นคือเล่นผมเป็นเด็กแบบนั้นเลือกวงการบันเทิงแม้ไม่เห็นอนาคตเรื่องเงินต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนสำคัญแม้ผมทุกข์มานานแล้วผมก็เลยเลือกวงการแม้มันจะเป็นอะไรที่ผมมองไม่เห็นหนึ่งมันเสี่ยงเลยสิ่งเดียวที่ผมคิดก็คือต้องเป็นพระเอกแต่บทแรกที่ผมได้คือบทพระรองเป็นละครซิทคอมมันยังอยู่ห่างความเป็นพระเอกแต่มันเลือกแล้วแม้เหนื่อยก็ต้องทำเรื่องที่สองก็ยังเป็นพระรองอีกผมเล่นเรื่องแรกค่าตัวหมื่นกว่าๆทั้งหมด15ตอนถ่ายละครปีกว่าก็คำนวณดูมันจะเหลืออะไรติดลบด้วยซ้ำมันก็ยังมองไม่เห็นอะไรเลยก็ต้องมานั่งคิดว่าสิ่งที่เราเลือกที่มองไม่เห็นที่ตอนแรกมองว่าน่าจะสนุกมันกลับเริ่มดำดิ่งแล้วทำงานมาเป็นปีไม่มีเงินเก็บสักบาทยังช่วยอะไรครอบครัวไม่ได้เลยยังอาศัยบ้านผู้จัดการเหมือนเดิมชั้น4ห้องเล็กๆถอยก็ไม่ได้ต้องสู้เราเลือกแล้วชีวิตเด็กบ้านนอกหลงแสงสีและก็ติดสาวจนวันหนึ่งไปกินข้าวกับผู้จัดการที่ร้านอาหารและสาวก็มาหาผมยืนอยู่ตรงกลางผู้หญิงคนนั้นยืนซ้ายผู้จัดการยืนขวาและผู้จัดการก็บอกกลับบ้านกับพี่แต่น้องผู้หญิงเขาก็มาคนเดียวจะให้กลับยังไงผมเป็นผู้ชายก็ต้องขับรถให้เขาผมบอกผู้จัดการผมคือเถียงกันสุดท้ายผมก็เลือกผู้หญิงจนผู้จัดการผมไม่ไหวต้องโทรบอกที่บ้านให้มารับกลับบ้านเมื่อการหลงแสงสีทำให้ชีวิตไม้ดูจะไม่มีอนาคตหลังจากครอบครัวไปรับตัวกลับมาบ้านก็ส่งตัวไปปฏิบัติธรรมที่วัด7วันและการได้อยู่กับธรรมะและความเงียบสงบครั้งนี้ไม้บอกว่าคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญเพราะตัวเองนั้นร้อนอย่างไฟแต่เย็นลงได้เพราะเขาปฏิบัติธรรมมันมีทั้งธรรมะและก็ความเงียบขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ